จิตนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะเรามาดูในเรื่องของการเงินนะคะว่าจะปั๊วะปังหรือจะบ่อจี้นะคะก่อนอื่นพิมพ์ก่อนว่าคุณเกิดวันอาทิตย์เพื่อรับคำทำนายและตั้งจิตดีๆนึกถึงชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดและนึกถึงชื่อเดิมด้วยนะคะเรามาดูกันว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะคือแม่มดก็ลุ้นไปด้วยอ้าฮ่าเขายังชั่ว คือเขายังชั่วสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ ค่อยหายใจคล่องหน่อย นะคะแม่มดก็จะลุ้นไปด้วยนะคะวันอาทิตย์นะ ใบสุดท้ายคือ รับทรัพย์ค่ะ รับทรัพย์นะคะ ไพ่ใบเนี้ย มันคือการอย่าเสื่อมศรัทธาในตัวเองนะคะ และไพ่ใบเนี้ยคุณแม่งเป็นคุณมันคือนักรบอะ นะคะสายสู้สายไฟ คนเกิดวันอาทิตย์นะเป็นคนยอมหักแต่ไม่ยอมงอ เป็นคนที่รักใครรักสุดเกลียดใครเกลียดสุด นะคะรักใครรักสุดเกลียดใครเกลียดสุดคนเกิดวันอาทิตย์เป็นคนที่ จะพูดยังไงอะเป็นคนที่ ไม่ชอบให้ใครเอาเปรียบและไม่ชอบเอาเปรียบใครเกลียดที่สุดคือการโกหกการหลอกลวง นะคะเป็นคนไม่ชอบใครที่แบบว่า เป็นคนประจบประแจงไม่เป็นเลียไม่เป็นอะอารมณ์ตรงไปตรงมาพูดตรงบางทีตรงจนหน้าหงายอะนะคะ คนวันอาทิตย์เป็นคนสองบุคลิก เวลาที่จะเมาส์มอยหรือเอออยากคุยอยากพบอยากเจออะคุยแหลกเมาส์แหลกแต่เมื่อไหร่ที่อยู่ในโหมดโลกส่วนตัวเป็นคนค่อนข้างโลกส่วนตัวสูง ไม่ชอบให้ใครมายุ่งใน safe zone ของตัวเอง เป็นคนห่วงบ้านเป็นคนห่วงของ นะคะ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะไพ่ใบเนี้ยที่ผ่านมา ในเรื่องของการเงิน ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเหมือนกับไม่ใช่ว่ามันมันมันหนักขนาดแบบดิ้นพัดพัดพาดนะ แต่สิ่งที่เราพยายามทำ เราอยากให้มันมีมากขึ้น มีมากกว่าเดิมเราอยากสำเร็จเร็วสำเร็จไวเราอยากทำในหลายๆอย่างเพื่อคนในครอบครัวเราอยากทำทุกอย่างให้มันสำเร็จ มันคือความคาดหวังมันคือความตั้งใจมันเลยทำให้เราอะบางครั้งเรากดดันตัวเองมากเกินไป เรากดดันตัวเองมากเกินไปว่าฉันต้องเป็นอย่างนี้ฉันต้องเป็นอย่างนั้นฉันต้องได้อย่างนี้ฉันอะไรอย่างเงี้ยบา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 ตลอด มันคือความกดดันตัวเองมากเกินไป ถามว่าในเรื่องของเงินที่ผ่านมาเหนื่อยไหมเหนื่อย แต่ส่วนหนึ่งเกิดจากความเราเราอยากได้เราอยากมีเราอยากเป็นจนบางครั้งทำให้เราตัดสินใจอะไรผิดพลาดไป บางสิ่งบางอย่างหลุดไม้หลุดมือไป หรือเลือกผิดไปและมานั่งเสียดายทีหลังกับสิ่งที่ผ่านมานะณเวลาเนี้ยสิ่งที่เราต้องทำ คุณเป็นคนที่เวลาตั้งใจอะไรอะ ทำได้หมดนะถ้าตั้งใจ เป็นคนมีความสามารถในหลายๆด้าน คืออารมณ์เหมือนอยากทำอะไรมาสอนเถอะกูทำได้หมดอะ แต่ต้องขึ้นอยู่ว่าจะเอาด้วยนะ เราเป็นคนที่ถ้าฉันเอาฉันเอาแต่ฉันไม่เอาอย่ามายุ่งกับฉันเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครเอามาเอาตัวเองมาใส่กรอบเป็นคนมีความเป็นคนรักอิสระไม่ชอบคนเจ้าจี้เจ้าชัยไม่ชอบคนแบบใส่หน้ากากเป็นคนที่ทำงานแลกเงินไม่ใช่เป็นคนที่ประจบประแจงแลกเงินอะนะคะไพ่ใบนี้บอกเลยว่า คุณเป็นคนที่ชัดเจนกับตัวเองมากๆเลยนะ ว่าชอบแบบนี้ทำแบบนี้ แต่ณเวลานี้มันเหมือนเราต้องทำอะไรที่มันไม่ใช่ตัวเองเพื่ออะไรบางอย่าง แต่คุณเป็นคนที่รักใครรักจริงนะเป็นคนที่ หวงเพื่อนหวงพ่อแม่หวงแบบเป็นคนขี้หวงอะ หวงเพราะรักอะ เวลารักใครก็แบบ เป็นเหมือนอะไรนะเขาเรียกนะเป็นคนติดแฟนเป็นคนต้องจับต้องอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนเขาเรียกอะไรนะที่แบบว่า ต้องกอดต้องจับอยู่ตลอดเวลาเป็นคนที่เวลารักใครแล้วรักสุดเวลาให้ให้สุดแต่บอกเลยว่า สิ่งที่คุณเจอคือหลังเวอร์ เวอร์จากคนที่คุณรักเวอร์จากคนที่คุณหวังดี นะคะ แต่ถามว่าดีไหมดีนะ คุณเป็นคนที่รักใครให้หมดใจไม่ว่าจะเพื่อนไม่ว่าจะใครก็ตาม ที่ดีกับคุณคุณดีกับสมมติเขาดีมาสิบคุณดีกลับไปร้อยเขาดีกลับมาร้อยคุณดีไปพัน แต่บางครั้งเราดีผิดคนไง โดนแทงข้างหลังบ้างแหละโดนเอาเปรียบบ้างแหละ แต่บอกเลยว่าสิ่งที่เป็นมันส่งผล มันส่งผลและอีกข้อหนึ่ง ไพ่ใบนี้บางทีเรารู้สึกว่า อย่างใครหลายๆคนที่เป็นสายไหว้พระสวดมนต์หลังๆเริ่มไม่ค่อยทำหรือเคยทำ และไม่ทำ เรารู้สึกว่า เราเริ่มไม่มั่นใจหรือไม่ค่อยไม่ศรัทธาในในสิ่งศักดิ์สิทธิ์สักเท่าไหร่ กับสิ่งที่เราเจอกับสิ่งที่เราเป็น กับสิ่งที่เราร้องขอ ไพ่ใบนี้ เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านบอกว่าท่านเห็นในความศรัทธาของเรา ท่านเห็นในความรักของเราเพราะใครหลายๆคนมานั่งคิดว่า เทพเทวดาท่านยังอยู่กับเราไหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังอยู่กับเราไหม ไพ่ใบนี้ ให้คุณกลับมาทำในสิ่งที่เคยทำเคยตักบาตรกลับมาตักบาตรเคยสวดมนต์กลับมาสวดมนต์ ท่านเห็นค่ะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันคือวิบากแห่งกรรมที่เรา สร้างมา เทพเทวดาท่านช่วยได้ แต่ท่านไม่สามารถไปยุ่งกับกรรมของเราได้ที่เราสร้างมา แต่บอกเลยว่าให้กลับมาทำ กลับมาปฏิบัติ และคุณจะเจอปาฏิหาริย์โดยที่คุณไม่ต้องร้องขอ นะคะในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะไพ่ใบนี้ขึ้น ส่วนในเรื่องของเงินแล้วมันจะละเอียดไปไหนแทนที่จะดูแค่เรื่องเงินก็จบแล้ว อ่ะนะอ่ะนะช่างเถอะ อ่ะในเรื่องของเงินคนที่เกิดวันอาทิตย์ เป็นคนใจใหญ่ใจดีใจบุญ เวลามีเนี่ยโอ้โหมาเถอะเดี๋ยวพี่ช่วย หรือบางทีตัวเองไม่มี บางทีตัวเองไม่มีหรอกแต่เขามาขอความช่วยเหลือ สงสาร ก็ช่วยไป สุดท้าย คนที่เจ็บ คือใครเรา แต่บอกเลยว่าไพ่ใบนี้มันคือทุกขลาภ ไพ่ใบนี้คือทุกขลาภนะกับสิ่งที่ผ่านมา มันเหมือนเราเราเพิ่งเสียอะไรไปอ่ะ เราเพิ่งสูญเสียอะไรไปอ่ะ อาจจะเสียคนรักเสียเพื่อนเสียเงินโดนหลอกหรือเสียอะไรไปที่มันไม่สมควรจะเสีย นะคะบอกเลยว่าหลังจากนี้นะคะ เสียไปเท่าไหร่ได้กลับมาทวีคูณ มันคือทุกขลาภ ใครโกงเงินเหรอ อโหสิให้เขาไป อยู่ดีๆต้องเสียเงินเหรอไม่เป็นไร ทั้งๆที่ในใจกัดฟันกอดกดกอกูไม่น่าเสียเงินเลยอะไรเงี้ยกับการตัดสินใจผิดหรือช่วยคนผิด แต่บอกเลยว่าไพ่ใบนี้คือทุกขลาภ สิ่งใดที่สูญเสียไป สิ่งนั้นจะทวีคูณกลับมาเป็นหลายร้อยเท่า ใครได้ไพ่ใบนี้พิมพ์ ทุกขลาภ คืนกลับมาเป็นร้อยเท่า แช่งตัวเองเดี๋ยวนี้พิมพ์แช่งตัวเองเดี๋ยวนี้ ทุกขลาภ เสียไปเท่าไหร่คืนกลับมาเป็นร้อยเท่า ไพ่ใบนี้บอกเลยนะว่าภายในสามเดือนนี้ ใครที่ปฏิบัติกลับมาปฏิบัติสวดมนต์นั่งสมาธิหรือกลับมาทำในสิ่งที่เคยทำคุณมีเกณฑ์จับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านกับเงินที่เราคิดว่าเราจะไม่ได้หรือเงินที่ impossible หรืออยู่ดีๆก็ได้โชคอยู่ดีๆก็ได้มรดกอยู่ดีๆก็ได้อะไรที่มัน impossible ภายในสามเดือนนี้ได้แน่นอนขอให้กลับมาทำกลับมาสวดมนต์กลับมานั่งสมาธิกลับมาตักบาตรกลับมางดเนื้อสัตว์ หรือสัจจะอะไรที่เอ่ยไว้พูดไว้นึกได้ไปทำ หรือถ้าใครรู้สึกว่าเออไม่ได้ตั้งสัจจะอะไรทำเลย ตั้งเลยว่าอ่ะงดกินเนื้อสัตว์ทุกวันเกิดงดกินเนื้อสัตว์ทุกวันพระ จะสวดมนต์ทุกวันพระใหญ่จะนั่งสมาธิทุกวันพระใหญ่ ทำเท่าที่ใจทำไหว ทำเท่าที่ใจสบายทำเท่าที่จิตสงบแค่นั้นเลย นะคะบอกเลยว่า หลั่งไหล ทุกทิศทางแน่นอนสำหรับคนวันอาทิตย์โอ้ชื่นใจ <laughs> ชื่นใจไปด้วยนะหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยแล้ว นะคะ วงล้อแห่งกรรมมันมันมันสิ้นสุดได้แล้ว นะคะราหงราหูดาวทรงดาวเสาร์ย้ายไปหมดแล้วนะคะหลังจากนี้คนเกิดวันอาทิตย์ก็ต้องแบบว่า โปร่งโล่งสบายการเงินหลั่งไหลทุกทิศทางได้แล้วนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ก่อนหน้านี้คือหายใจเฮือกคือเฮือกนะคะแต่บอกเลยว่าหลังจากนี้ มันถึงวาระแล้วล่ะ นะคะมันถึงวาระที่เราควรเป็นผู้ได้รับบ้างแล้ว จากที่เป็นผู้ให้มาตลอด หลังจากนี้ขอให้ทุกคนที่เกิดวันอาทิตย์เป็นผู้รับอย่างสมบูรณ์ นะคะเวลาสมมติตื่นมาเงี้ย ตั้งจิตเลยว่าเออฉันเป็นโชคดีจังเลยเนาะพูดคำนี้บ่อยๆอ่ะใครที่เกิดวันอาทิตย์หลังจากนี้สามเดือนขอสามเดือน ขอสามเดือนเลยเพราะว่าคนวันอาทิตย์บางที เป็นคนที่เวลาถ้าอะไรลบแล้วอะจะจำในสิ่งสิ่งนั้น โอ้ยฉันเคยอกหักฉันต้องอกหักฉันเคยโดนหลอกฉันต้องโดนหลอกอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการคนย้ำคิดย้ำทำอะ เราโปรแกรมตัวเองใหม่ ในเมื่อย้ำคิดย้ำทำบอกเลยเราโชคดีทั้งที่เราอยู่อยู่ดีๆปุ๊บทำแก้วแตกเพ่งอุ้ยไม่เราโชคดีขนาดนี้แก้วไม่บาดอะไรอย่างเงี้ยบอกตัวเองทุกวันโชคดีโชคดีโชคดีนึกได้โชคดีโชคดีโชคดี นึกออกไหม บอกตัวเองโชคดีในทุกวันทุกนาทีอาบน้ำกินข้าวเอาไปติงชิงกระเบลหรือว่าสิ่งที่เกิดตรงหน้ามันจะเป็นตรงกันข้าม ใช่มันคือการเอาพลังบวกเพราะตอนนี้ คนเกิดวันอาทิตย์จะเป็นคนที่เป็นเหมือนแม่เหล็ก เราพูดถึงสิ่งไม่ดี สิ่งนั้นจะย้อนกลับมา ในเมื่อเรารู้ว่าณเวลานี้คนที่เกิดวันอาทิตย์เป็นแม่เหล็กอะ นึกออกไหมหนูเป็นแม่เหล็กในเมื่อหนูเป็นแม่เหล็กหนูต้องดึงสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเอง ดึงตัวเองเข้ามาดึงสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเองโชคดีคือคำว่าโชคดีมันรวมทุกอย่างเอาไว้ติงชิงกระเบลหมดแล้วโชคดีสำเร็จโชคดีสำเร็จแค่นั้นจบ จริงๆลองทำขอสามเดือน ร้องเพลงอยู่อะโชคดีโชคดีอะไรอย่างเงี้ยคือแบบให้มันอยู่ในหัวเชื่อไหม แล้วภายในสามเดือนหนูจะได้อะไรบางอย่างที่เป็นปาฏิหาริย์จริงๆนะคะเพราะว่าช่วงนี้เราอยู่ในขั้วของแบบ แม่เหล็กอะ เราคิดดีเราจะเจอคนดีเราคิดไม่ดีเราจะเจอคนไม่ดี คนที่เกิดวันอาทิตย์อารมณ์บวกอย่างเดียว บวกไม่ใช่ไปตีเขานะ พูดปากเป็นเอกเลขเป็นโทพูดแต่เรื่องดีๆฉันได้รับพรทุกวันฉันเป็นลูกรักของเทพเทวดาฉันเป็นคนโชคดีฉันได้รับปาฏิหาริย์ทุกวัน เอออันนี้ไม่ใช่เรื่องมโนนะทำก่อนบางคนบอกโอ๊ยเหนื่อยจะตายให้มานั่งพูดโชคดีโชคดีเนี่ยปฏิเสธความความโชคดีของตัวเองแล้ว และสิ่งเหล่านี้แหละมันจะย้อนกลับไปหาเรา งดค่ะคนเกิดวันอาทิตย์ช่วงนี้เป็น มันไม่ใช่เกี่ยวกับแรงดึงดูดนะ มันเป็นอะไรบางอย่างที่เหมือนแบบเช้ามาอะสมมติเราเช้ามาโอ้วันนี้จะได้ตังค์ไหมวะโอ้ยนั่งรอไปเถอะจ้ะ แต่ถ้าเช้ามาเราบอกโอ้ยวันนี้กูโชคดีเดี๋ยวมันจะมีเหตุอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นลองดู ลองดูเมื่อก่อนก็ไม่เชื่อ แต่ช่วงเนี้ยมันเป็นตั้งแต่เดือนเนี่ยเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาเนี่ย ยาวๆเลยค่ะทำไปนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ